สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTAGamer นะครับ วันนี้ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดแพ็คนะครับ นี่เลย Legend Worldwide Club ครับผม BoxDraw ตำนานนะครับ งบ สามแสนนะครับ สามแสนสามครับผม สามแสนนิดๆครับ มาดูซิว่าผมจะได้กี่ตัวนะ ไปดูครับว่ามีใครบ้าง นี่เลยครับผม เก้าสิบสองนะครับซิโก้ครับ บาเตตูต้าครับผม มาครับ เยอะอยู่นะครับ รอบนี้ นี่เลยคาฟูครับผมตำแหน่งนี้หายากนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ไอ ดี รองของผมนะครับ ไอ ดี หลักยังไม่ได้เล่นเลยครับ ช่วงนี้ มาดู ไอ ดี รองก่อนครับ ไอ ดี รองผมก็จะเริ่มฟูลตำนานเหมือนกันนะครับ นี่เลยครับผม มีเยอะนะครับ รอบนี้มาเยอะเลยอาร์เซนอล ผมชอบเลยอาร์เซนอล ขอให้ได้อาร์เซนอลเยอะๆนะ <laughs> อยากได้นะครับอาร์เซนอลครับผม มาครับ เราจะมาลุยกันเลยนะครับผม สามแสนสามดูว่าผมจะได้กี่ตัวนะ ไปครับ สองหมื่นห้าแรกครับผม ครั้งแรกครับ มาไหม ยังไม่มานะครับ ใครมา ยังนะครับ ครั้งแรกยังไม่มาครับผม อือหือบอลเงินทั้งหมดเลย <laughs> มาหรือเปล่าครับคลิปนี้ มาครับ ครั้งที่สองครับผม ไปครับ มาไหมครับ มาครับผม ครั้งที่สอง สองครั้งมาเลยนะครับ มา ใครก็ได้ครับ มาก่อนเถอะ บอลดำครับผม ผมยาวครับ ใครวะ มีใครวะผมยาวเปอร์ตีหรือใครวะ เอา อือหือ เน็ตเวิร์ด โอเว่น แล้วก็ใครวะนี่ สามตัวเลยครับผม สุดจัดนะครับ ครั้งที่สอง เปิด เปิดสองครั้งมาสามตัวครับผม โอ้โห แต่ครั้งนี้ครั้งเดียวครับ สามตัวติดเลย สุดเกิน มาครับ อือหือ มาอีกแล้วครับ อี พี นี้บอกเลย สามตัวครับผม เน็ตเวิร์ด โอเว่น แล้วก็ บอลทองนะตัวนี้ใครนะผมไม่รู้นะ อย่างสุดครับผม มาครับ อือหือ สองหมื่นห้าได้สามตัว อย่างคุ้มอ่ะ มาไปต่อครับ มาอีกไหม ติดไหม ไม่ติดนะครับ พอใจแล้วนะ ผมว่านะ <laughs> โอ้โห อย่างฟุกอ่ะ สุดจัดนะครับ บอลทองครับ มาครับ ไปเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ งบไม่เยอะนะครับ เน้นว่าจะออกไหม เอามาอีกแล้วครับผม ดูซิว่ารอบนี้จะมากี่ตัวนะ ดูครับผมมากี่ตัวครับ บอลดำครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ใครครับเนี่ย เออร์วินครับผม เออร์วิน ไอ ดี นี้ยังไม่มีนะครับ กับใครบอลดำครับ อิคาดี้ครับผม มาครับ กี่ตัวแล้วมะ ได้สี่ตัวแล้วนะ อืม ถือว่าโอเคนะครับ สี่ตัวแล้ว ไม่มาครับ ครั้งนี้ ลงที่อังกฤษครับผม บอลดำอีกแล้วนะครับ ถ้าได้บอลดำนี่ก็ต้องลุ้นตำนานทองด้วย โอเคนะผมว่านะ เพราะว่าบอลดำมันคลาสมันสูง แล้วก็เพราะว่าตำนานทองก็มีเหมือนกันนะครับ ลุ้นได้เหมือนกัน แต่ไม่มาครับ ไม่มาครับ ครั้งนี้ก็ บอลทองครับผม มาครับ เหลืออยู่แสนแปดครับผม จะได้อีกสักตัวสองตัวไหม กดเข้ามาดูครับ ไปครับ มาอีกสักตัวครับ ไม่มานะ ลงที่อังกฤษครับผม บอลเงินครับ ไปครับ เปิดเรื่อยๆครับช่วงนี้ ไม่มานะ ให้แค่นี้เหรอ โคนามิ โอ้โห แถมหน่อยเถอะ บอลเงินนะครับ โอ้โห ไม่มาเลยครับ ไปครับ ยาวๆครับผม อืม ไม่มาครับ หาตังค์ไม่ทันครับช่วงนี้ matchday ก็มีสองแมตช์ครับผม ได้ตังค์ไม่ค่อยเยอะ ไปครับ เดี๋ยวอีก ไอ ดี หนึ่งผม ตัวนั้นผมฟูลตำนานเต็มแล้วนะ เหลือตำแหน่งหนึ่งก็คือ อาร์ บี นะครับ เดี๋ยวผมจะไปล่า อาร์ บี กัน เห็นเมื่อกี้มีคาฟูนะ ผมต้องได้คาฟูนะครับ รอติดตามไว้เลยนะครับ อีก ไอ ดี หนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดู ตอนนั้นมีงบ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสักเจ็ดแสนนะครับ ไม่มานะครับ พวกนี้ ไอ ดี นี้ไม่มาแล้วครับผม เรียบร้อยนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มา มา อีกสองครั้งครับผม ไปครับ อ่ะ ไม่มาครับผม สงสัยไม่ให้ได้แล้ว ไป อือหือบอลดำครับผม ชานโชนะครับ มีแล้วนะ จาดอนมีแล้วครับ จาดอนผมมีแล้ว ไอ ดี นี้ มาครับ ครั้งสุดท้ายครับผม ไปครับ มาไหม ไม่มานะครับ เรียบร้อยครับผม บอลดำครับตัวสุดท้ายครับผม แมนซิตี้นะครับ กาเบรียลเจซุสนะครับผม เรียบร้อยครับผม สรุป สามแสน สามแสนสาม ได้มาสี่ตัวครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม